สวัสดีค่ะ มื้อนี้บ้านนาฟ้าใสจะพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งตลาด ซึ่งเป็นของของชาวบ้านเพิ่นเอามาขายจ้ะทุกคน เบิ่งพี่น้องราคาเพิ่นบ่ขายแพงเลยจ้ะถุงละ10 บาท เบิ่งของถุงละ10 บาทพี่น้องเอ้ยสะออนบ่จ้ะเพิ่นปลูกนำไร่นำนานำรั้วนำสวน ถึงเวลาเพิ่นก็เก็บมาขายจ้ะมาขายให้พี่ให้น้อง จ้ะพี่น้องเบิ่งข้าวโพดโลละ15 บาท ถูกบ่พี่น้องว่า จ้ะมาตลาดคลองถมกันยามมื้อแลงจ้ะทุกคน พามาเลาะตลาด ซึ่งชาวบ้านมันก็เก็บมาขายล่ะจ้ะเก็บมาขายเพิ่นปลูกอยู่ไร่อยู่นา จ้ะนำรั้วนำสวน พี่น้องเบิ่งของถุงละ10 บาท อันที่เห็น20 บาทนั่นเป็นมันแก้วจ้ะจะเป็นมันแก้ว หรือคนไทยว่ามันเทศเนาะ เรื่องพี่น้องข้าวโพดโลละ15 บาทสดๆจากสวน มาจ้ามาจ้ามาเที่ยวตลาดนำกัน จ้าพี่น้องแล้วเบิ่งส้มเกี้ยงถุงละ20 บาทเด้อพี่น้อง บ่ได้แพงเด้อพี่น้องเพิ่นขายของบ่ส่ำแพงเนาะจ้าหรือเราสิเรียกเอาใหม่ก็ได้เนาะจ้าโลละ20ส้มเกี้ยงส้มเขียวหวานบ้านเรานี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่านี่เพิ่นรับมาแต่อื่นอยู่ดอกจ้า รับมาแต่อื่นอยู่เพราะว่าชาวบ้านบ่ได้ปลูกส้มเนาะจ้าเนาะเพิ่นจะปลูกแต่ผักพืชสวน ครัวธรรมดาจ้า มาจ้าเลาะตลาดนำบ้านนาเด้อพี่น้อง แต่ส้มก็มีหลายราคา พี่น้องเด้อเบิ่งมะขามแปรจ้ะมะขามแปร ถุงละ20 บาทจ้ะทุกคน ช่วงนี้มะขามแปรก็กำลังออกเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ร้านเดียวกันกับร้านส้มเด้อจ้า ร้านส้มแต่ว่าส้มมันเพิ่นรับมาแต่ทางอื่นอยู่ จ้าเชอรี่ก็ถูกเด้อพี่น้อง กระจายละ20 บาทมาจ้าเลาะตลาดนำบ้านนาพี่น้อง ขนมก็มีเด้อจ้าขนมก็มี ตลาดคลองถมยามมื้อแลงจ้ะทุกคนบ้านนาพาพี่น้องมาเลาะตลาดคลองถมยามมื้อแลง อยู่เมืองยางเด้อจ้าอยู่เมืองยาง ค่ำแล้วจ้าเริ่มจะค่ำลงแล้ว มาเลาะตลาดค่ำตลาดแลงคลองถม เริ่มจะค่ำลงเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ของก็เริ่มจะหมดไปแล้วเนาะ ค่ำมาเพิ่นก็มาเที่ยวกันตะเว็นล่ะจ้ามาย่างมาชมมาเที่ยวกันตะเว็นๆแต่ว่าหนูนาได้มาค่ำเนาะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งไส้กรอก จนกว่าว่างัวสิเข้าคอกจั่งสิได้มาพี่น้องเอางัวเข้าคอกแล้ว ถึงจะได้มาตลาดเด้อพี่น้อง จ้ะมีซุแนวซุอย่างจ้ะกับตลาดนัดคลองถม จ้ามื้อนี้บ้านนาพาพี่น้องมาเลาะตลาดคลองถมเด้อจ้าตะเว็นใกล้จะลงแล้วพี่น้องใกล้จะค่ำแล้ว ย่างเลาะตลาดให้ทั่วเลยมาค่ำหลาย จะมีทั้งขนมมีทั้งผัก มีทุกอย่างอะจ้า เพิ่นนำมาขายให้เรา ปลาหมึกก็มีเด้อพี่น้อง จากตลาดคลองถมยามมื้อแลงจ้ะพี่น้องบ้านนาพาพี่น้องมาเลาะตลาดคลองถมเด้อมื้อนี้ จ้ะไข่ปิ้งก็มี มีซุแนวซุอย่างไข่สดก็มีจ้า ตะเว็นก็ค่ำค่อยลอยลงแล้ว จ้ะพี่น้อง มีแต่แนวงามๆเก็บมาจากสวนใหม่ๆมาขายให้พี่ให้น้อง มาจ้ามาจ้ามาเลาะตลาดคลองถมนำบ้านนาเด้อ ตลาดแลงจ้ะพี่น้องตลาดแลง ย่างก็จากสะเทือนจักหน่อยเด้อภาพ เพราะว่าย่างเนาะจ้ะค่ำมาของก็เริ่มจะหมดแล้วล่ะทุกคน ของเพิ่นก็ขายดีดี เริ่ม ค่ำลงเรื่อยๆจ้ะพี่น้องเพราะเป็นตลาดแลงเนาะ ค่ำมาแล้วของเพิ่นก็เริ่มแจกขายออกหมดแล้วจ้าทุกคน เบิ่งพี่น้องผักสดๆจากสวน เก็บมาขายให้พี่ให้น้องกินสะออนบ่พี่น้องสะออนผักนำบ่ เบิ่งผักสดๆ ปลูกไว้อยู่นาอยู่ทุ่งอยู่ไร่ หัวทุ่งกินบ่หมดก็เก็บมาขายตั่วพี่น้องเป็นรายได้เสริมไปในตัว จ้ะ ชีวิตบ้านๆ ธรรมชาติบ้านเรา ค่ำแล้วจ้าค่ำแล้วค่ำแล้วพี่น้องค่ำแล้ว มาคลองถมยามมื้อแลงจ้ะพี่น้องเพิ่นสิเปิดประมาณ4 โมงแลงเนาะจ้ะ4 โมงแลงไปฮอดทุ่ม2 ทุ่มพู้นล่ะพี่น้องแล้วค่อยสิปิดร้านกัน ถ้าลูกค้าย่างหลายเพิ่นก็บ่ปิดง่าย จ้าออกจากตลาดแลงมาก็มาเลาะร้านไทยฟู้ดกันนะพี่น้อง มาหา เนี่ยสดๆมาหาของสดๆอยู่ร้านไทยฟู้ดต่อจ้าทุกคนจ้าย่างขับข้ามถนนมากับเป็นร้านไทยฟู้ดแล้ว มาจ้ามาเดินร้านไทยฟู้ดนำกันบาดที่นี่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ มาค่ะแวะเข้ามาร้านไทยฟู้ดนำกัน ก่อนกลับบ้าน ของเพิ่นสดดีดีจ้าทุกคน จะออกจากตลาดคลองถมมามืดแล้วเนาะจากตลาดคลองถม ก็เลยพากันมาเข้าร้านไทยฟู้ด จ้าพี่น้องสดดีขนาดเลย ก่อนกลับบ้าน เราก็มาแวะร้านไทยฟู้ดก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะร้านไทยฟู้ดก็อยู่บ่ไกลจากตลาดคลองถมก็พากันเดินข้ามถนนมาจ้า มาหาซื้อของสดจ้ะพี่น้อง จะมาหาซื้อของสดๆจากร้านไทยฟู้ด จะฟังเสียงพิณม่วนๆไปนำเนาะพี่น้องเนาะ จะหาเลือกซื้อของสดร้านไทยฟู้ด เลาะมาเลยจ้ะอู้ย สดๆเท่านั้นเลยจ้า ร้านไทยฟู้ดพี่น้องเอ้ยมีซุแนวซุอย่างมีซุแนวเนี่ยเราอยากแนวใดเราก็ได้กิน เพิ่นมาเปิดสาขาอยู่ใกล้ๆบ้าน บ่ไกลพี่น้องแล่นมาแวบเดียวก็ฮอดแล้ว วิถีบ้านๆจ้ะพี่น้องมาตลาดคลองถมยามมื้อแลง อยากมาหาซื้อกับข้าวกับน้ำ ทางตลาด คลองถมนั่นส่วนมากเพิ่นสิเน้นผักพี่น้อง เพิ่นสิเน้นผักและเน้นหอยเนาะจ้ะแต่ว่าในไทยฟู้ดจ้ะมีแต่เนื้อล้วนๆจ้ะทุกคน จ้าพี่น้อง ขอบพระคุณหลายเด้อค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมนำ จ้า มื้อนี้บ้านนาก็พาพี่น้องมาเที่ยวตลาดคลองถมเลย ก่อนกลับบ้าน เข้ามาไทยฟู้ดนะจ้า เข้ามาร้านไทยฟู้ด ขอบพระคุณหลายเด้อค่ะ ที่มาเที่ยวตลาดนำบ้านนา ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะจ้า ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะ ขอให้มีแต่พบแต่สิ่งดีๆ แต่มื้อนี้มาเที่ยวตลาดนำบ้านนา พากันได้นำบ่น้อ ได้กับข้าวนำบ่น้อจ้า ถ้าบ่ได้ก็มาเลือกเอาเด้อจ้า มาเลือกเอาเด้อ อยู่ร้านไทยฟู้ด ออกจากไทยฟู้ดก็จะกลับบ้านแล้วจ้าพี่น้อง ของตลาดสดกันคลองถมนั่นก็ซื้อมาพอแล้วจ้า ส่วนมากก็เน้นผักล่ะจ้า ทุกคนเน้นผัก เพราะว่าผักชาวบ้านเพิ่นปลูกจ้า ปลูกแล้วก็มาแบ่งมาขายจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้